โอเคครับผมสวัสดีครับผมเราก็อยู่ใน map Booga Booga นั่นเองนะผม โอเคคลิปนี้ก็จะมาเล่นกันเลยนะก็ คลิปนี้ก็อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเปลี่ยนทรงผมแป๊บนึงนะผม จะไม่ใช่ทรงผมนี้โอเค ผิวก็โอเคผิวสีปกตินะผมโอเค ใบหน้าก็เปลี่ยนนิดหน่อยนะผมอาจจะไม่เห็นตอนนี้นะเพราะว่า คนอื่นทับหมดเลยโอเคเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะผมโอเคก็ ใครที่มาใหม่ก็ขอคนหนึ่งติดตามผมแล้วก็ขอคนหนึ่งไลค์นะผมโอเคช่วงนี้ก็ผมเริ่มกลับมาทำคลิปแล้วนะแต่ว่า คนดูก็หายแล้วนะผมก็ นั่นแหละผมไม่เป็นไรผมไม่ได้อัดคลิปนานเองแหละโอเค ไม่มีอะไรมากเองก็คือกลับมาอัดคลิป แต่ว่าไม่ค่อยมี map เลยอัดแล้วตอนนี้นะผมนอกจาก ผมคิดได้ช่วงนี้ก็คือ map Booga Booga นี่นะผม ที่จริงว่าจะอัดเกมร้อนไลท์นะแต่ว่า โทรศัพท์ไม่ไหวนั่นเองนะผมตอนนี้ฝนก็ตกนะไม่รู้ทุกคนจะได้ยินหรือเปล่า ผมไม่ได้ยินหรอกมั้งโอเคไป เดี๋ยวไปเริ่มเล่นกันเลยครับผม อันนี้ผมจะเข้ามาเซิร์ฟรวมนะ โอเคเล่น Booga Booga แหละง่ายสุดละนะครับเอาชีวิตรอด โอเค แต่จะตายหรือเปล่านั่นคือปัญหามา ผมไม่ตายง่ายหรอกมั้งรอบนี้ โอเคไหนเอ้ยโทรศัพท์ โอเค ก็อาจจะแหลกนิดหน่อยครับผมนิดหน่อย ใช่ไหม เอ๊ะ ทำไมรู้สึกว่าผมมองไกลขึ้นไงไม่รู้ เฮ้ยผมปรับภาพ นิดนึงเองนะ แล้วผมรู้สึกไปเองอ๋อ สามเลยเนี่ย ก็ว่าอย่างมันแหลกๆเอ้ยแต่มันก็ไม่ค่อยแหลกมากเท่าไหร่นะผม รู้สึกได้ว่ามันไม่ค่อยแหลกมากนะ เดี๋ยวอันนี้เก้าอี้ใครเนี่ย ไม่รู้ช่างเถอะเดี๋ยวมาใช้ชีวิตใน ดินแดนน้ำแข็งแล้วกันนะผม น่าจะปลอดภัยอยู่หรอมั้งนะ มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยไง เอ้ยไม่ใช่เก้าอี้ดิมันโต๊ะครับ ครับลูกธนูนะผม โอเคนี่ไงลูกดอกธนูนะผมชิ้นนี้ โอเค เดี๋ยวเริ่มมาก็ต้องตัดไม้นี้ครับผม เฮ้ยเราต้องตัดกิ่งเล็กก่อนดิ เอามาคราฟของก่อน เดี๋ยว ใช่ลืมไปเลย ผมเป็นคนบอกว่าฟาร์มเวล ตรงที่เริ่มต้นตรงไหนนะผมเดี๋ยวไปฟาร์มแป๊บนะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ไปดูนะผมการฟาร์มเวลของผมนะ ในช่องก็สามารถไปดูกันได้นะผม ก็ถ้าใครลืมไปแล้วนะคนดูเก่าอะไรเงี้ย แต่ว่าคนดูใหม่ก็อย่าลืมไปดูในช่องผมได้นี่นะ หรือว่าดูตรงนี้ก็ได้นะดูในช่องดูคลิปนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปตอนนี้ถึงเลยแล้วกันนะผม เอ๊ะไม่ดิ เดี๋ยวนี่สดๆเลยดีกว่านะผม ขี่เรือไปเลย อาจจะมีการเร่ง speed เล็กน้อยนะผมไป โอเคมาทุกคนผมมาแล้วก็มาถึงตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผม เดี๋ยวมาฟาร์มกันเลยนะนี่ครับผม ไอฟาร์มไอต้นที่มันต้นชื่อว่าต้นไม้ดวงอาทิตย์นะผม ต้นนี้จะเป็น ดอก เลเวลให้คุณนั่นเองครับเวลเยอะขึ้นนะดอกเป็นผล เดี๋ยวสีเหลืองๆนะผมไปเดี๋ยว ตัดก่อน เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะผม โอเค ก็สามารถไปฟาร์มที่บนเกาะลอยฟ้าได้นะ แต่ว่าก็อาจจะเสี่ยงมากกว่านั่นเองนะผม อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟรวมเลยนะ คือแค่ตัดต้นไม้ธรรมดาก็ได้เวลเยอะแล้วนะเอาจริงโอเค นี่ ก็จะเป็นลูกแก้วประมาณนี้นะผมสีเหลืองๆนะ ทุกคนนี้ ประมาณนี้นะผม แค่พี่อย่าฆ่าผมก่อนแค่นั้นแหละ โอเค ตอนผมเป็นมือใหม่อยู่ครับ ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวนะ เอ้ย อ๋อยังไงว่าแล้วต้องมาฆ่าผมจริงด้วย หยุดเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ชนะแต่ผมก็สู้แล้วกันนะ ผมไม่ชนะแต่ผมก็สู้ ผมรู้ว่าผมไม่ชนะแต่ผมก็ยังสู้ เฮ้ย ก็ยังดีกว่าไม่สู้ครับผมโอเค ตายแล้วหนึ่งรอบ เปิดมาไม่ถึง10 นาทีเลยในคลิปตอนเนี้ยตายแล้วนะฮะ โอเคเอา เกิดที่ใกล้กันด้วยนะเอาจริงไม่ได้ซ้ำ โอเคมาเกมนี้หาง่ายอยู่แล้วผม หาง่ายแหละหาง่ายอยู่ เนี่ยสัตว์พวกนี้เพิ่มเยอะมากแล้วผมก็ เนี่ยพวกกวางแล้วผมพวกน่าจะเป็นกวางเนาะ ผมไม่ใช่แกะหรอก พวกนี้เพิ่มเวลเยอะนะผม โอเคประมาณนี้ ก็ไปดูคลิปเก่าผมได้นะสอนฟาร์มนะยาวกว่านี้อีกมั้งเนี่ยโอเค เดี๋ยว อะไรเนี่ย ผมช่างเถอะผมไม่สนหรอก ผมแค่ต้องการเอาชีวิตรอดเท่านั้นเอง จะฆ่าผมก็เชิญตามสบาย ผมไม่แคร์หรอก หันหลังด้วย โอ้ย ไม้ก่อน โอเค ไม่สนครับจะฆ่าผมก็ฆ่าไปเชิญ ไฮครับผมไฮ มา <laughs> ผมเดินระหว่างพิมพ์ไม่ได้แล้วเหรอเฮ้ยได้อยู่ ทำไมที่พิมพ์มันอยู่ด้านล่างนะ เดี๋ยวเปิดแปลได้ไหมเนี่ย แปลได้ไหมอ่ะเดี๋ยว คุณทำอะไร ยังไงเนี่ย อันนี้เลยตัดต้นไม้ โอ้ขอบคุณ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ โอ้ดีมากโอเคผู้เล่นคนนี้ยังเป็นมิตรอยู่นะผม โอเค ขอบคุณมากจ้า เราได้อาหารมาแล้วอยู่ได้ สบายยิ่งขึ้นนะผม อยู่ง่ายยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ โอ้คลิปแหลกมากไม่รู้ว่าเสียงจะตรงคลิปหรือเปล่านะเพราะเสียงมันชอบไม่ตรงคลิปนะผมตอนแหลกนะ ตอนแหลกๆคือเสียงไม่ตรงคลิปเดี๋ยว อ๋อก็จะมี quest นะผมก็สามารถทำได้นะเดี๋ยวนี้ถือว่า ง่ายอยู่ quest ภายใน24ชั่วโมงนะผมอันนี้กำจัดมดอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะผม โอ้มี quest ง่ายๆผมรับได้หมดเลยอันนี้ เกมของต้าก็ก้อนหินเยอะอยู่นะ เดี๋ยว โอ้แหลกเพราะอะไรไม่รู้ เดี๋ยว ท่านแหลกเพราะอะไรเนี่ย ครับพี่อย่าฆ่าผมเลยนะ ผมขอแค่พออย่าฆ่าผมเลย โอ้ ผมว่าเอ้ย เขาน่าจะเห็นเวลผมอยู่นะน่าจะเห็นอยู่ โอเค ขอบใจมากครับ ขอบคุณมากครับพี่ชาย แหม คนดีๆในแบบนี้ก็เจอเหมือนกันเนี่ย ปกติจะเจอแต่พวก อะไรนะฮะ พูดไม่ได้ ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะดีนะไม่ดีเลยดีกว่าไม่ดีเท่าไหร่ในบ้านเลย มันไม่ดีเลยดีกว่าเท่าที่ผมเจอเนี่ย เดี๋ยวย้ายเกาะก่อนนะครับ โอเค เฮ้ยผมมีเรืออยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ผมจำได้ว่าผมมีเรืออยู่แล้ว ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นพวกที่เอาไว้พวกฟาร์ม คนพวกนี้น่าจะเป็นพวกที่ฟาร์ม เดี๋ยววิ่งฟาร์มนะ วิ่งฟาร์มพวก รูปปั้นนะผมรูปปั้น เกาะลอยฟ้าจะมีอยู่2อันนะผม2ที่ แต่ที่หนึ่งมันค่อนข้างจะไปยากเลยอะ โอเคขอบคุณสำหรับเนื้อ ขอบคุณสำหรับเนื้อนะขอบคุณมากจริงๆ ที่อ้อมไปแล้วกันนะ รู้สึกไม่ค่อยอยากจะบู๊กับใครเท่าไหร่อะ ไปที่เกาะน้ำแข็งเพราะว่าเกาะน้ำแข็งนั้น เดี๋ยว โอเคทุกคนเดี๋ยวไปกันเลยนะ เดี๋ยวขอกดหยุดคลิปแป๊บ เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปนะไม่ได้ขยันตัดมานะ ครับ โอเคได้เวลาขุดเหล็กนะผม ของเฟสนะ อ้าว ทำไมขุดไม่ได้คืออะไร เอ้า เมื่อกี้ขวานผสม อาวุธแน่เลยดูตรงละโอเคน่าจะใช่แหละ ไม่เป็นไรใช้พวกเหล็กไปก่อนก็ได้เรียกหิน โอเค เดี๋ยวเก็บพวกหินนี้ไปก่อน ดูไม่ประโยชน์อยู่ โอเคทุกคนผมน่ากำลังจะ ไม่ค่อยดีละ ผมไปทำการขุดแร่ที่เขาดองไว้ ตรงก่อนที่ผมเดินมาทางนู้นนะผมทางข้างหน้าผมเลย <laughs> รู้สึกว่าจะมีคนอยู่ตรงนั้นด้วยเดี๋ยว นี่ด้วยนี่ก็ด้วยนี่นะ โอ้ ไม่เป็นไรหรอกมากหรอกมั้ง ใช่ไหม ช่างเถอะ ไม่รู้กดออกทันหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆ ถ้าเขาเดินมาเมื่อไหร่ ผมกดออกแน่นอน เพราะผมน่าจะรู้ว่า น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ เดี๋ยว โทรศัพท์อย่าแหลกดิ ขอแค่นี้ไปเริ่มเลย 1-1 เลย โอเคไหวอยู่เราไหวอยู่ โอเคพอได้อยู่ โอเคดีนะยังพอได้อยู่ ก็ถ้าจะสู้กับพวกนี้ก็ ตีไวกันหน่อยนะตีไวๆกันหน่อย มันจะได้ตายเร็วๆนั่นเองนะครับ มันจะได้แตกเร็วๆนะผมแตกเร็วๆ เดี๋ยว ไป สองที ไงก็ต้องตีให้ได้2ทีอะ ถ้าไม่ตี2ทีให้ตายนี่น่าจะมีโอกาสตายสูงอยู่ โอเค ในกิ่งไม้เรามี19แล้วเนาะ มีไหมโอเคนี่ไงครบละ20ไม่ได้ใช้เยอะมากนะกิ่งไม้เนี่ย เอ๊ะใช้เยอะเดี๋ยว เผาของแป๊บนะครับผม ก็ใช้วิธีเดิมครับใช้กล่องนะ ก็ใครที่ดูผมเล่นแบบนี้มาก็ น่าจะรู้อยู่แล้วว่า ผมจะทำไงนะผม โอเค เดี๋ยว ผมต้องคราฟนี่นะ สามารถพิมพ์ไปแร่ได้ใช่ไหม อ๋อ ลืมไป อ๋อ โทรศัพท์แหละ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวครับ ก็คือ อะไรวะ ก็ เดี๋ยว อ๋อ ลืม มาแล้ว มาแล้ว สมองมาแล้ว สมองผมมาแล้ว ก็คือ ที่เกาะน้ำแข็งผม ที่เกาะน้ำแข็งผมสามารถปั๊มพวกแร่ได้นะ ก็ เดี๋ยว ให้ทุกคนดูในคลิปนี้ก็เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมให้ไปดูคลิปเก่า คงไม่ไปดูหรอกมั้ง เดี๋ยวคลิปนี้เลยแล้วกัน คือคลิปนี้ไม่รู้จะมีคนลงไปแล้วจะมีคนดูหรือเปล่า คือเราสามารถดองพวกทองได้ผม จากพวกบล็อกน้ำแข็งพวกนี้นะ ถือว่าเกาะน้ำแข็งนี้ก็คือเป็นพวกแบบ พวกปั๊มทองดองทองเลยนะ เนี่ย ประมาณเนี้ย เนี่ย เดี๋ยว อันนี้ตีโดนแต่น้ำแข็งนะผม นี่ ดองครับ ดอง โอเคมาทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นช็อตที่ผมเล่นต่อนะ แต่ว่าคลิปมันการกดหยุดอัดอีกแล้วนะผม แอปนี้ก็คือเอาอีกแล้วนะ ไม่หรอก ไม่ใช่แอปหรอก เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะโทรศัพท์ผมนี่แหละ มัน error อีกแล้วนะผม ก็คือตอนนี้ผมมาพากย์เอาเองนะ ก็ไม่รู้ว่าเสียงตอนนี้ผมเป็นยังไงบ้างนะ แต่ว่าตอนนี้คือเสียงผมที่ผมฟังอยู่ตอนนี้คือมันไม่ปกตินั่นเองนะ คือเป็นหวัดนิดหน่อยนะผม ก็โอเค ก็น่าจะติดจากเพื่อนที่โรงเรียนมานิดหน่อยนั่นเองนะผม ก็ไม่เป็นไร แค่เป็นหวัดเฉยๆนะผม โอเค ยังไม่ได้เป็นไข้เลยนะครับผม ตอนนี้ ยังพออัดคลิปได้ครับช่วงนี้ โอเคทุกคน ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพให้ดีนะครับผม โอเค ก็ใครที่ดูจนจบก็ขอบทุกคนมากครับผม ขอบคุณทุกคนมากนะ ใครดูจนจบนะผม โอเค เดี๋ยวไปละ บายครับ